วันนี้นะครับลูกค้าเอากีตาร์มาเปลี่ยนสายนะครับผมเปลี่ยนสายกีตาร์เป็นของ Taylor นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าสีอะไรครับ
ไม่รู้ครับผมไม่รู้ครับ
สีออกน้ำตาลเหมือนกาแฟสีไม้เนาะ
อ่า
สีน้ำอันนี้ กล่องนี่สวยเลยผมต้องค่อยๆจับเนาะจับที่ตัว เจ้าของทับประคองนะอันนี้ผมอยากให้ท่านผู้ชมได้ยินเสียงนะครับ กีตาร์ Taylor นี้ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับตัวนี้
111,800ครับ
110,000เท่าไหร่
1,800ครับผม
111,800นะฮะวันนี้ท่านจะได้ฟังเสียงแล้ว นะฮะกีตาร์แสนกว่า เมื่อกี้ผมจับแล้วโคตรเสียงดีเลยนะครับ เดี๋ยวจะให้เอาสเปคลงให้ดูเนาะ ถ้าฟังจากซุ้มเสียงแล้วรู้สึกว่าเสียงออกไปทางโทนไหนบ้าง เอาใช้ pick ไหมใช้ pick ไหม ลองใช้ pick ของร้อยมีจะเอา pick ผมใหม่แล้วนี่มาได้กี่วันครับ
3 เดือน
3 เดือนนะฮะ สายเบอร์11ผมนี่ นานๆครั้งจะได้จับในกีตาร์ตัวเป็นแสนนะครับ ในอำเภอแม่จันผมว่านี่หาคนจับแบบนี้ยากนะแสนกว่า
เอาแขวนไว้ไม่ได้เล่น
ไม่ได้ค่อยได้เล่นปรากฏเป็นรอยอะ
เปลี่ยนอยู่แล้วนะ
อ๋อ ครับเมื่อกี้ผม
ความจริงมันมีพิการซื้อพิการมาใส่เอง
อ๋อไม่มีปีกาซื้อมาใส่ อันนี้ออกเสียงออกแบบออกใสๆใสๆแล้วก็มีย่านเบสเหมือนวัยรุ่นอายุ18 19เนี่ยเนาะเนี่ยเสียงออกใสๆนุ่ม สดใส ละมุนนะฮะ อันนี้ Taylor เดี๋ยวจะลงข้อมูลให้ท่านผู้ชมได้ดูเนาะว่า ไม้เนื้อไม้สเปคเป็นยังไงบ้างเนาะแต่ผมดูจากด้านในแล้วคือไม้เนี่ยเขาอยากจะเอาขวางแบบเป็นสูตรของเขานะครับมันแน่แล้วต้องเอียงนั้นเอาแบบนี้อ่ะอันนี้มันจะเอียงเนาะเป็นสูตรเขาเลย นะครับ เนี่ย โอ้ไม้ดีนะครับเนาะสวยงามมากเลย อยากให้เห็นตัวจริงอ่ะอยากให้ท่านผู้ชมขอดูด้านหลังเลยด้านหลังอ๋อด้านข้าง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 อ๋อด้านข้าง
มีขนแมว
ไม่ไงด้านหลังด้านหลังครับด้านหลัง ราคาแสนกว่านะครับโอ้โห อันนี้เป็นไอ้ห้องหักไฟฟ้าเนาะ ด้านหลังเทเลอร์
ผมพูดมาคืออย่างไฟฟ้าเดี๋ยวลงข้อมูลให้แล้วกัน
ครับ เอาแค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะครับเนาะเดี๋ยวกลัว <laughs> เป็นรอยแล้วผมต้องรอยเท่าไหร่รอยละหมื่นเลย <laughs> ถ้าผมทำเป็นรอยละหมื่นนะฮะท่านผู้ชมผมว่าเดี๋ยวทักทายกันในเบรกหน้าแล้วกันว่าจะเอากีตาร์ราคาเท่าไหร่มาให้ดู เมื่อกี้ก็เอาอีกตัวนะอันนี้ของอย่างราคาตัวใดนี่
ตอนนี้ประมาณ 30,800
อ๋อ 30,000นะฮะเดี๋ยวเราแกะ
อ๋อ 30,000นะ
เรามาเอากีตาร์ดู30,000อันนี้เก็บเดี๋ยวครับ30,000อ่ะ
ผมก็ลุกไปได้
<laughs> เดี๋ยวแป๊บนึง อันนี้ตัวละประมาณ30,000ของเทเลอร์นะครับเมื่อกี้ผม ลืมตัวนี้ใส่ตัวนี้เดี๋ยวผมจะกลับมาใส่ ตัวนี้นี่มีอาการยังไงบ้างครับที่มาให้ผมทำ คือ
ขอห้องมาอย่างอ่ะ
สายมันสูงเนาะ
อ่าใช่ครับ
สายสูงแล้วก็ผมไอ้หยองล่างตรงนี้นะผมก็เจาะลงนะฮะให้มันต่ำนะ ให้เจาะเป็นร่องให้มันต่ำลงนะเพราะสายมันสูงนะครับถ้าใครสายเจ็บมือก็มาที่ร้านผมได้เลยอันนี้ครับปิดไฟฟ้านะครับมาแก้ไขได้นะครับปรับแต่งได้ตัว30,000แล้วเป้าหมายต่อไปคือกีตาร์ไฟฟ้าตัวละแสนกว่าปีกนกผมว่านะ
ใช่ครับ ใช่
สุดแล้วนะครับเนี่ย เจอกันใหม่ในเบรกหน้านะครับผม เทเลอร์รู้จักรุ่นนั้นนี่รุ่นอะไรรุ่นเขาเรียกว่ารุ่นมินิรุ่นอะไรนะ
GS Mini ครับ ผม
GS Mini นะครับ GS Mini นะครับ
ไม้วอลนัทวอลนัทวอลนัทเออนี่หัวจักไม้วอลนัทครับ
ไม้อะไร ไม้วอลนัท โอเคนะครับ
แต่แค่ได้โหลดวูดอยู่นะ
ใครได้อยากได้รถวูผมว่าจัดอีกตัวนะผมว่านะสุดยอดในอำเภอแม่จันแล้วผมว่านะกีตาร์คนซื้อเนี่ย